สวัสดีกอไก่ เป็นที่รู้กันทั่วไป ว่าสำหรับการประกวดนางงามเวทีระดับโลกแล้ว หนึ่งในช่วงเวลาที่กดดันมากที่สุด คือช่วงการตอบคำถาม เพราะด้วยคำถามสุดโหด และเวลาที่แสนจะน้อย จึงเป็นเรื่องยากที่คำตอบจะออกมาโดนใจกรรมการ แต่สำหรับนางงามเหล่านี้ ด้วยไหวพริบและความฉลาดของพวกเธอ ทำให้นอกจากจะเอาชนะใจกรรมการกับคนดูได้แล้ว ก็ยังสามารถคว้าเอามงกุฎมาครองได้อีกด้วย เรามาดูกันเลย ว่าคำถามที่นางงามต้องเจอมีอะไรบ้าง และคุณจะตอบได้เหมือนพวกเธอหรือเปล่า มาเริ่มกันที่บรุคลี ในการประกวด Miss Universe ปี 1997 เธอเป็นนางงามจากสหรัฐอเมริกา อย่างที่ทราบกันว่าในรอบ 3 คนสุดท้าย ผู้เข้าประกวดจะได้คำถามเดียวกัน โดยนางงามจากเวเนซุเอลาจะเป็นผู้ตอบก่อน ระหว่างนั้นบรุคลีกับนางงามจากประเทศตรินิแดดจะต้องเข้าไปอยู่ในตู้กระจกที่เก็บเสียง เพื่อไม่ให้แอบได้ยินคำถามก่อน ซึ่งคำถามนั้นถามว่าถ้าในชีวิตของคุณไม่มีกฎ และคุณสามารถฝ่าฝืนทำอะไรก็ได้ใน1วัน คุณจะทำอะไร และนี่คือคำตอบของเธอ
I would eat everything in the world. You do not understand. I would eat everything twice.
Thank you, Miss USA.
นอกจากจะตลกและเป็นกันเองแล้ว คำตอบของบรุคลียังสื่อถึงเรื่องจริงของชีวิตนางงามอีกด้วย ที่ไม่สามารถกินอะไรได้ตามใจ และต้องรักษาหุ่นกับสุขภาพให้ดีอยู่เสมอ คำตอบของเธอได้เรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก สุดท้ายบรุคลีก็ได้เป็นมิสยูนิเวิร์ส นอกจากนี้ เธอยังครองตำแหน่งนางงามจักรวาลที่อายุเยอะที่สุดจนถึงปัจจุบัน คืออายุ 26 ปี 128 วัน คนต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คือ เอ็มพูเล่ เคลาโกเบ นางงามจากประเทศบอตสวานา ในการประกวด Miss Universe ปี 1999 เช่นเดียวกับบรุคลี เธอได้เข้ารอบ 3 คนสุดท้าย และผู้เข้าประกวดก็จะได้คำถามเดียวกัน ซึ่งผู้เข้าประกวดอีก 2 คนมาจากประเทศสเปนกับฟิลิปปินส์ โดยคำถามถามว่า ถ้า Miss Universe เกิดตั้งครรภ์ระหว่างดำรงตำแหน่ง เธอควรจะเป็น Miss Universe ต่อไปหรือไม่ คำถามนี้จริงๆมีที่มาจากเหตุการณ์มิสกวมก่อนหน้านี้ เพราะเธอต้องถอนตัวจากการประกวด Miss Universe เนื่องจากพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ และนอกจากมิสกวมแล้ว ปัญหานี้ก็เคยเกิดขึ้น และก่อให้เกิดดราม่าหลายต่อหลายครั้ง อย่างที่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆ ส่วนคำตอบของเอ็มพูเล่ก็คือ
Personally, I think Miss Universe is a symbol of a woman as well. She's celebrating her femininity. And I believe that, thank you. And I believe that if she should fall pregnant, it will not in any way interrupt her duties. I believe that as a woman, she should celebrate her femininity. Thank you.
Botswana.
กองเชียร์ต่างพากันเฮให้กับคำตอบของเอ็มพูเล่ พูดได้เลยว่าคำตอบของเธอชนะอีก2คนแบบขาดลอย และเพราะจุดนี้เองทำให้เธอได้มงกุฎไปครอง ซึ่งถือเป็นตำนาน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ประเทศบอตสวานาส่งผู้เข้าประกวดสู่มิสยูนิเวิร์ส เรียกว่ามาเข้าแข่งครั้งแรกก็ชนะเลย นอกจากนี้หลังจากเอ็มพูเล่ได้ปฏิบัติหน้าที่มิสยูนิเวิร์สเสร็จสิ้นแล้ว เธอก็ได้ให้ความรู้ผู้คนทางด้านเพศศึกษา เพื่อต่อสู้กับโรค HIV ที่กำลังระบาด จนได้รับรางวัลและตำแหน่งจากองค์กรต่างๆมากมาย ต้องบอกเลยว่า เธอไม่ใช่สวยแต่ภายนอก แต่จิตใจยังงดงามอีกด้วย มาต่อกันที่ Miss Universe ปี 2005 ซึ่งในปีนั้น Miss Universe ได้ถูกจัดขึ้นที่ประเทศไทย โดยในตอนนั้น นาตาลีเกโบวา ผู้เข้าแข่งขันจากประเทศแคนาดา นอกจากจะเป็นผู้เข้าแข่งขัน 5 คนสุดท้ายแล้ว เธอก็กำลังเจอกับคำถามสุดท้ายอีกด้วย ซึ่งในครั้งนั้น กติกาคือคำถามจะมาจากผู้เข้าแข่งขันกันเอง โดยเธอได้คำถามจากมิสโดมินิกัน และคำถามของเธอคือ อะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิต มาฟังคำตอบของเธอกันเลยครับ
The biggest challenge in my life is always trying to stay positive. I consider myself the kind of person who always looks at the glass half full instead of half empty. And even though sometimes in difficult times it's hard to look at life this way, I always try to maintain a positive outlook on life. Kapunka.
ใช่แล้ว เพราะด้วยคำตอบที่เรียบง่ายแต่กลับกินใจของเธอ ทำให้สามารถคว้าใจกรรมการ และนาตาลี ก็สามารถชนะและคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สมาให้กับประเทศได้ในที่สุด คนสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือ มิสยูนิเวิร์สปี 2019 โซซี่บินิทุนซี จากแอฟริกาใต้ หลายคนคงจำเธอได้จากทรงผมสั้นหยิกตามสไตล์แอฟริกันแท้ แต่ภายใต้ทรงผมนั้น ก็มีความหลังบางอย่างซ่อนอยู่ เพราะจริงๆแล้ว โซซี่เคยเข้าประกวดเวทีมิสแอฟริกาใต้มาตั้งแต่ปี 2017 ในตอนนั้น เธอไว้ผมยาวและจัดทรงตามสไตล์นางงามทั่วไป แต่เธอก็ไปไม่ถึงฝัน หลังจากตกรอบ เธอได้ตัดสินใจตัดผมของเธอจากผมยาวเป็นผมสั้น และได้กลับมาประกวดอีกครั้งในปี 2019 ซึ่งเธอได้ยืนยันว่านี่ไม่ใช่กลยุทธ์ในการกลับมาแต่อย่างใด แต่เธอรู้สึกว่ามันสวยจริงๆ และคิดว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเธอ ส่วนคำถามที่เธอได้ในรอบสุดท้าย ถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรสอนเด็กผู้หญิงในปัจจุบัน และคำตอบของเธอก็คือ
I think the most important thing we should be teaching young girls today is leadership. It's something that has been lacking in young girls and women for a very long time, not because we don't want to, but because of what society has labeled women to be. I think we are the most powerful beings on the world, and that we should be given every opportunity, and that is what we should be teaching these young girls, to take up space. Nothing as important as taking up space in society and cementing yourself. Thank you.
Thank you, South Africa. Very.
จะเห็นได้ว่าคำตอบของเธอเต็มไปด้วยความตรงไปตรงมาและความมั่นใจ การเป็นผู้นำเป็นเรื่องสำคัญ และควรจะมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่สำหรับโซซี่แล้ว คงต้องบอกว่าเธอกลายเป็นผู้นำในหลายเรื่องแล้วจริงๆ อย่างน้อยที่สุดก็ในเรื่องทรงผมของเธอ เพราะหลังจากที่เธอได้มงกุฎไปครอง ก็เริ่มมีหลายคนที่กลับไปไว้ทรงผมแอฟริกันตามเดิม นั่นคือสวยแบบตัวของตัวเอง ไม่ต้องไปตามคนอื่น และยังไม่พอ เพราะตำแหน่ง Miss Universe ของโซซี่ในปี 2019 นี้ แอฟริกาใต้จึงมี Miss Universe ทั้งหมด 3 คน โดยคนที่ 2 ก็คือ Miss Universe ปี 2017 ที่ผ่านมานี้เอง ส่วนในปี 2018 นั้น นางงามจากแอฟริกาใต้ ก็ไปได้ถึงรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าแอฟริกาใต้เขามาแรงจริงๆช่วงนี้ ได้ฟังคำถามของทั้ง 4 คนแล้ว คงต้องบอกว่า Miss Universe ทั้ง 4 คนนี้ มีไหวพริบในการตอบจริงๆ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะตอบยังไง หรือมีคำถามไหนในการแข่งขันประกวดนางงามที่คุณชอบเป็นพิเศษหรือเปล่า มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ให้กับพวกเรากอไก่กำลังสอง และอย่าลืมที่จะแชร์เรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นอีกด้วย สวัสดีครับ